สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็มาตอบคอมเมนต์นะครับที่มีพี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับเรื่องของแหวนลูกสูบนะครับจากคำถามที่ถามเข้ามากันบ่อยๆนะครับอ่าทั้งๆที่ผมก็ได้ลงคลิปไปอ่าหลายร้อยคลิปแล้วล่ะนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกสูบแหวนนะ แต่ก็มิวายนะครับมี เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับประมาณ สามสี่ คำถามเกี่ยวกับการประกอบแหวนลูกสูบนะครับ อ่าจากคำถามที่ถามเข้ามานะครับเกี่ยวกับการประกอบแหวนลูกสูบนั่นก็คือเรื่องของการใส่แหวนนะครับการใส่แหวนจากคำถามที่ถามเข้ามานั้นเขาถามเข้ามาว่า แหวนตัวล่างกับแหวนตัวบน ใส่สลับกันได้ไหมนะครับเออนะครับอันนี้มันก็เป็นคำถามที่ถามเข้ามาเนี่ยบ่อยๆเลยนะครับซึ่งผมก็ได้ทำคลิปตอบไปแล้วนะครับหลายครั้งหลายคราวนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการใส่แหวนนะครับแหวนตัวไหนอยู่ล่างแหวนตัวไหนอยู่บนถ้าหากว่าไม่มีตัวหนังสือมานะครับไม่มีตัวหนังสือติดมาเนี่ยนะครับตามเนี้ยนะครับบางที เวลาเราไปซื้อลูกสูบแหวนเนี่ยนะครับมันจะไม่มีนะครับหรือว่ามีมันพิมพ์บางๆตัวเล็กๆนะครับเรามองไม่เห็นเราจะสังเกตอย่างไรว่าแหวนตัวไหนอยู่ล่างแหวนตัวไหนอยู่บนรวมไปจนถึง อ่าเรื่องของนะครับลูกสูบนะครับอ่าร่องของลูกสูบแหวนเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันไหมถ้าหากว่าเราดูอย่างนี้เราก็ดูว่ามันเท่ากันนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเรามาดูนะครับว่าอ่า ร่องของลูกสูบแหวนเนี่ยนะครับถ้าเราดูอย่างนี้นะครับร่องมันไม่เท่ากันนะอ่าดูดีๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าดูยังไงที่ว่าไม่เท่ากันนะครับเห็นไหม พี่น้องเห็นถึงความแตกต่างกันไหมนะครับถ้าเรามองมุมอย่างนี้ร่องบนนะครับร่องบนก็คือร่องด้านขวามือ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี สังเกตไหมว่าร่องบนร่องด้านขวามือนะอ่า ตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ผมมองผ่านกล้องร่องนี้นะครับร่องนี้ร่องนี้ ร่องนี้นะครับถ้าหากว่าเราดูจากตรงนี้นะครับตรงปลายเหล็กชี้เนี่ยเห็นไหมมันจะอยู่สูงเห็นไหม อ่าร่องตรงนี้มันอยู่สูงอีกฝั่งหนึ่งมันจะอยู่ต่ำเห็นไหมตัวล่างมันจะอยู่ต่ำกว่าเห็นไหมร่องนะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับอ่าให้ดูใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับอันนี้อ่ามันเป็นภาพอ่าซูมขยายมันก็เลยสั่นนิดนึงนะเห็นไหม ร่องบนกับร่องล่างนะครับถ้าเราดูอย่างนี้นะครับร่องมันไม่เท่ากันเห็นไหม ร่องหนึ่งสูงร่องหนึ่งต่ำนั่นหมายความว่าร่องของแหวนเนี่ยนะครับร่องบนกับร่องล่างนะครับร่องของแหวนลูกสูบเนี่ยร่องบนกับร่องล่างลึกตื้นไม่เท่ากันนะครับร่องของลูกสูบแหวนลึกตื้นไม่เท่ากันดังนั้น กับคำถามที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับผมก็จะวัดให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูก่อนเลยนะครับเรื่องของอ่า ร่องแหวนลึกตื้นนะครับอ่าเวลาที่เราจะประกอบแหวนนะครับเวลาที่เราจะประกอบแหวนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถสองจังหวะรถสี่จังหวะนะครับให้เราสังเกตดูก่อนนะ อ่า แหวนเนี่ยโดยปกติแล้วเขาจะทำอักษรกำกับมาเห็นไหม R นะครับมันมีอักษรตัวเดียวนะครับ R เนี่ยนะครับมันมีอักษรตัวเดียวหมายถึงแหวนตัวที่หนึ่งก็คืออยู่บนสุดนะครับ อาร์ เอ็น มันมีอักษรสองตัวหมายถึงแหวนตัวที่สองมันจะอยู่รองลงมานะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะทีนี้เรื่องของความกว้างของแหวนเนี่ยเห็นไหมเห็นความต่างกันไหม เนี่ยแหวนตัวบนนะครับ อ่ากล้องไม่โฟกัสด้วยนะครับแหวนตัวบนเห็นไหมมันจะแคบกว่าเนี่ยมันจะแคบกว่าเห็นไหมเนี่ย แหวนตัวล่างมันจะกว้างกว่าเห็นไหม นะครับร่องของแหวนแต่ละร่องเนี่ยมันจะไม่เท่ากันแล้วนะครับความลึกของแหวนถ้าหากว่า เราใส่ผิดนะครับเราใส่ผิดเนี่ย นะครับแหวนมันจะไม่เข้าร่องนะครับอ่าแหวนมันจะไม่เข้าร่องมันจะไปเบียดกับกระบอกสูบเราจะยัดลูกสูบไม่เข้าเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับลูกสูบแล้วก็แบนแต่ละแบนนะอ่าอันนี้ให้เราไปหัดสังเกตให้เราไปหัดสังเกตเพราะว่าการที่ทำคลิปลงไปมันไม่ได้การันตีว่ามันจะต้องเหมือนที่ผมพูดนะครับทุกครั้งเสมอไปเพราะว่ารถแต่ละรุ่นลูกสูบแต่ละยี่ห้อ ออกแบบมาไม่เหมือนกันนะอ่าอันนี้ผมจะวัดให้ดูนะ ความกว้างของแหวนนะ วัดมุมนี้นะครับ วัดมุมนี้นะครับเห็นไหม อันนี้ก็อยู่ประมาณเนี่ยสองมิลนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะอยู่ประมาณสองมิลอย่างที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นนี่แหละ นะครับอ่าประมาณสองมิลนะครับอ่านี้โฟกัสให้ดูเลย นะครับสองมิลเป๊ะๆเห็นไหม อันนี้แหวนตัวแรกนะอ่าทีนี้เรามาวัดแหวนตัวที่สองนะครับแหวนตัวที่สอง นะครับ ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับแหวนตัวที่สองนะครับมันสองมิลกว่าเห็นไหม สองมิลกว่าเลยนะนั่นเห็นไหม อ่ามันจะเลยสองมิลไปเห็นไหมนั่นน่ะสองมิลกว่าๆเลยนะอ่าอันนี้ก็คือร่องแหวนลึกตื้นไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเวลาเราไปสลับเนี่ยเวลาเราไปใส่สลับเรายัดแหวนเข้าในปลอกมันเข้าไม่ได้นะครับทีนี้นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือร่องของแหวนเนี่ยนะครับร่องบนกับร่องล่างเนี่ยมันจะแคบจะกว้างกว่ากันนะครับอ่าบางทีมันใส่ด้วยกันได้เนี่ยเอาตัวเอาตัวล่างไปใส่ตัวบนได้นะครับมันเข้าร่องจริงครับแต่มันฟิต นะครับเวลาที่เราใช้งานไปเนี่ย ลูกสูบขยายตัวบีบร่องแหวนอ่าแหวนขยายตัวขึ้นดันกันกับร่องแหวนนะครับมันจะทำให้แหวนติดตายในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนนะครับบ้าอันนี้ เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับบางกรณีใส่เข้าไปปุ๊บแหวนติดตายคาร่องเลยให้เราสังเกตดูนะครับอ่าทีนี้ผมจะวัดความกว้างนะครับความอ่าความหนาของแหวนนะครับอันนี้แหวนตัวบนนะ อันนี้แหวนตัวบนนะครับอ่ามันสะท้อนแสงไฟนะครับอ่า ดูกันหน่อยนะครับว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับอันนี้ นะครับก็อยู่ประมาณเนี่ยศูนย์จุดศูนย์จุดเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ได้ไหม ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด เนี่ยประมาณนี้นะครับเห็นไหมเนี่ย ตัวตัวเจ็ดน่าจะตรงที่สุดนะอ่า ศูนย์จุดเจ็ด นี่แหละนะครับความหนาของแหวนตัวบนนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับอ่าเนี่ยอันนี้วัดแหวนความหนาของแหวนตัวบนนะ อ่าทีนี้แหวนตัวล่างเนี่ยสมมุติว่าแหวนอ่าไม่สมมุติละของจริงนี่แหละสมมุติว่าเราวัดเนี่ยนะครับอ่าแหวนตัวล่างนะครับตรงนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ความกว้าง นะครับนี่นะครับ เนี่ยบางรุ่นมันเท่ากันเนี่ยนะครับบางรุ่นมันเท่ากันแต่ว่า อ่าความหนามันเท่ากันแต่ว่าไอเนี่ยไอความกว้างเนี่ยมันไม่เท่านะครับความหนาเท่ากันแต่ อ่า ความกว้างมันไม่เท่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นการใส่แหวนนะครับเราต้องพิจารณานะครับในแต่ละรุ่นในแต่ละค่ายในแต่ละยี่ห้อนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับอ่าอันนี้เป็นแหวนของเวฟร้อยสิบนะครับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับร้อยสิบ ไอ นะ เรามาดูความหนานะครับอ่าแหวนบางตัวนะครับอันนี้อยู่ที่ก็ นะครับประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ยนะครับตัวล่างนะอันนี้ตัวบนทีนี้ตัวบนนะอ่าอย่าไปสลับกันกับชุดนั้นนะ <laughs> นะครับนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้อยู่ ศูนย์จุดศูนย์แปด อ่า ศูนย์จุดแปดห้า อ่า ศูนย์จุดแปด นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะครับอ่าความกว้างมันก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับสังเกตได้เลย นะครับความกว้างของแหวนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วเนี่ยร่องบนกับร่องล่างมันไม่เท่ากันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ดังนั้นเวลาประกอบนะครับเราก็ต้องเช็คแหวนด้วยนะครับเราก็ต้องดูด้วยนะครับอ่าเอานี้ไปอิงเป็นหลักการก็แล้วกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะถ้าหากว่าเราใส่ผิดแหวนมันจะติดตายคาร่องนะครับรถมันจะไม่มีกำลังอัดอาจจะไม่ติดในรอบต่ำนะครับสำหรับแหวน แหวนตายคาร่องมันจะอาจจะไม่ติดตายคาร่องในรอบต่ำแต่ว่ามันจะไปตายคาร่องในรอบสูงเพราะว่าอ่าแหวนขยายตัวนะครับลูกสูบขยายตัวบีบแหวนนะครับแหวนมันไม่เด้งมันไม่ อ่าสัมผัสกันกับกระบอกสูบนะครับกำลังอัดมันรั่วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่อีกหนึ่งปัญหาอันนี้อย่างเช่นลูกสูบลูกนี้อ่าพี่น้องจะสังเกตได้ว่า ตัวอักษรตรงนี้เป็นหมึกพิมพ์นะครับตัวอักษรตรงนี้เป็นหมึกพิมพ์หมึกพิมพ์ทั้งหมดเลยนะครับรถเพิ่งทำเครื่องมาแต่เครื่องพังเพราะอะไรเพราะตรงนี้นะครับนี่นะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับที่เราทำเครื่องมานะครับแหวนลานมันจะเลื่อนมาตรงกันมันไม่มีหรอกนะครับยังไม่เคยเจอแหวนลานมาเลื่อนมาตรงกันเจอเฉพาะแหวนอัดเลื่อนมาตรงกันอันนี้น่าจะเกิดจากนะครับกรณีที่ไปประกอบนะครับพอประกอบแล้วนะครับไม่ได้ทำการจัดแหวนลานนะครับมันก็เลยตรงกันอยู่แบบนี้ตั้งแต่ต้นทำให้รถมีอาการกินน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแห้งแล้วก็ลูกเบรกในที่สุดนั่นเองนะครับนี่ลูกใหม่ๆเลย นะครับอันนี้นะครับอ่าก็ให้ดูเหมือนกันก็ให้ดูเหมือนกันนะครับนี่แหวนตัวบนนะครับบาง นะครับอ่าแหวนตัวบนบางนะอ่าทีนี้ผมจะก็จะขยับแหวนตัวล่างมาให้ดูเห็นไหม บนกับล่างนะครับมันไม่เท่ากันนะแหวนน่ะเห็นไหม เนี่ยบนกับล่างเห็นไหมเล็กกับใหญ่นะครับเห็นไหม นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใส่แหวนถ้าหากว่าเราใส่ผิดแหวนมันจะติดคาร่องเราใส่ผิดมันจะยัดเข้าปอกไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ฝากไปพิจารณาเป็นแนวทางนะอันนี้ไม่ได้การันตีว่ามันจะเป็นทุกคันมันจะเป็นกับทุกยี่ห้อนะครับอย่างเช่นตระกูลโนวาอย่างเงี้ยแหวนตัวเล็กอยู่ล่างนะ หนาอยู่ล่างโดยปกติรถรุ่นอื่นน่ะหนาอยู่ล่างบางอยู่บนแต่โนวา นะครับมันจะสลับกับเพื่อนนะหนาอยู่บนบางอยู่ล่างนะครับอย่าใส่ผิดใส่ผิดแล้วมันจะยัดเข้าปอกสูบไม่ได้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เราต้องเช็คด้วยเราต้องดูด้วยนะครับส่องดูนะครับอ่าว่าเนี่ยส่องดูแนวนี้เลยนะครับว่าเห็นไหม ร่องแหวนเนี่ยร่องลึกร่องตื้นนะครับตัวไหนร่องลึกตัวไหนร่องตื้นตัวไหนควรจะใส่ยังไงนะครับเราก็พิจารณาเอาตามร่องของแหวนและความกว้างของร่องแหวนด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้อาจจะไม่มีสาระมากก็นะครับมีประโยชน์ไม่น้อยเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ